ถามว่าทำไมต้องห้อยพระเครื่อง หรือรูปพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สำหรับฉันห้อย ทำไมต้องห้อยพระเครื่อง พระเครื่องห้อยไว้สำหรับเราเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของแต่ละบุคคล การห้อยพระเครื่องเพื่อให้ระลึกถึง ถ้าเราคิดไปในทางที่ไม่ดี ก็ยังมีพระเครื่องที่คอที่ให้เราระลึกว่าไม่ควรไปในทางสิ่งที่ไม่ดี คือทางอกุศลนั่นเอง ก็เพื่อให้เราระลึกถึงคุณงามความดีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ ท่านว่าใช่ไหม สำหรับผู้ที่คิดต่างก็เป็นธรรมดา สำหรับผู้ที่คิดได้ก็คือคิดได้เช่นกัน